สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียงวันนี้มาอัปเดตทุเรียนครับ ทุเรียนของสวนของช่องเกษตรหมูพอเพียง ว่า ใหญ่ปานใดครับ บ่มีเวลา ค้าขายชมพู่อยู่พี่น้อง ตอนนี้มาอัปเดตครับตอนนี้ทุเรียนปีครึ่งครับ ทุเรียนปีครึ่งว่ามีมีมีวิวัฒนาการจังได พิกัดครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับ ตอนนี้ ช่วงสองสามมื้อมาให้น้ำพี่น้อง ให้น้ำเรา ว่าเขายอดเดินดีบ่ครับเบิ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้สูงประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเซนครับ ทุเรียนต้นนี้ครับได้ปีครึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ บัดนี้เขาผ่านหนาวมาแล้วก็ ผ่านหนาวมาแล้วก็ ยอดเขากำลังเดินครับครับยอดเดินสวยครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ทุเรียนอยู่นี่มีประมาณหกสิบต้นครับ ปลูกแซมป่ากล้วย นี่ครับ ต้นนี้ปีครึ่งพี่น้อง ปีครึ่ง ให้น้ำอาทิตย์ละเทีย เพราะว่าระบบน้ำท่านเนี่ยพร้อมแต่ว่าให้น้ำแต่ว่าเขามีติ๊กน้ำสำรองพี่น้อง ติ๊กน้ำสำรองปล่อยเป็นน้ำหยดครับ นี่ครับติ๊กน้ำสำรองนี่ครับ ที่มีกระติก ติ๊กน้ำมันสองร้อยลิตรนะครับนี่ ยี่สิบลิตรนี่ครับ เขามาแล้วเขาใส่ประโยชน์ครับนี่ครับ เขาเรียกว่าติ๊กน้ำสำรองพี่น้อง นี่ปล่อยเขาหยดไว้นี่ครับ นี่ครับ เขาใส่ติ๊กน้ำบ่เสียเปล่าพี่น้อง ตัวนี้แปดเดือนครับพี่น้อง แปดเดือน ยอดเดินสวยครับ แล้วเบิ่งอีกต้นครับพี่น้อง ตามมาครับ ตอนนี้ก็ให้ระบบน้ำมื้อนี้ก็มื้อนี้มาเปิดน้ำให้พี่น้อง ได้สองสามมื้อแล้วมาเปิดน้ำหยดไว้ครับนี่ครับ นี่ครับ เปิดน้ำไว้ เพราะว่าระบบน้ำเขาเขาบ่พร้อมบ่ได้เขาได้หดอาทิตย์ละเที่ย นี่ครับติ๊กน้ำติ๊กยี่สิบลิตรครับติ๊กน้ำมัน นี่ครับ ยอดกำลังเดินสวยครับยอดงาม พี่น้อง คนครับ ยอดสวยงาม นี่ต้นปลูกไหมครับปลูกได้เดือนกว่า เอาต้นกีฬาไล่มา ว่าจะเอาทิมครับ นี่ครับต้นเดือนกว่าครับยอดกำลังเดินครับ ให้น้ำคือกันครับ ให้ระบบน้ำหยดน้ำซึมนี่แหละครับหยดนี่ครับก็หยดอยู่ นี่ครับนี่ครับ ทุเรียนเขาสิบ่ขาดน้ำครับ ได้น้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้ปริมาณมาก นี่ครับหยดไปเรื่อย ตามมาครับ ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะแรกว่าสิบ่ สิบ่ยั่งครับพี่น้อง เจไล่เลย ฉีดยากันล่า ปุ๋ยเกตครับปุ๋ยเกต สูตรยี่สิบยี่สิบสามตัวกับยากันล่า ได้สักคาเบนดาซิมครับมาฉีด กับยาฆ่าแมลง ใส่พอดครับคาโบซันแฟนครับมาฉีดขาเพียไฟไล่แดงพี่น้อง พอฉีดแล้วเขาขึ้นมาใหม่พี่น้องงามกว่าเก่าเลยครับ ที่แรกผมนึกว่ามันสิตาย นี่ครับ ต้นงามกว่า ทุเรียนทุกต้นมีกระติกน้ำเบิดพี่น้อง นี่ครับ พอเขาผ่านหนาวมาแล้วเขาเริ่มทำงานแล้วครับ ใบก็เริ่มแท่งขึ้นมา ยอดเริ่มสวยขึ้นมาครับ ยอดแดงครับต้นนี้ก็สวยครับ ตามมาอีกครับ ต้นนี้คือกันพี่น้อง นี่ครับ ตอนที่แรกเป็นโรคกุ้งแห้งพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ห้อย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 แผลเก่าโรคกุ้งแห้ง นึกว่าสิตายพี่น้อง ก็เลยฉีดยากะล่าอาทิตย์ละเทีย กับยาฆ่าแมลงอาทิตย์ละเทียเขาขึ้นมาครับนี่ครับ ทุเรียนปลูกบ้านเฮายาขาด ยากะล่าพี่น้องยากะล่าครับยาฆ่าแมลงอันปุ๋ยเกล็ดก็ สูตรยี่สิบสามตัวครับนี่ครับ ยอดเขาสิงามพี่น้องเบิ่งนะ ตอนนี้ก็รอดตายพี่น้องเมื่อกี้ว่าจะปล่อยถิ่ม วันนี้มีกำลังใจสู้ต่อครับงามแล้วพี่น้อง อยู่นี่หกสิบก็งามเบิดครับ อีกมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ ต้นนี้ยอดเดินสวยครับยอดงาม ลำต้นใหญ่ครับ พื้นดินนี่ใส่ ผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบครับ สองสามเดือนยังได้ใส่ทีหนึ่ง ค่ายากธุรกิจหลายครับนี่ครับ ขี้ไก่แกบก็กล้วย อิหยังก็ได้ขอมีสิทธิ์อินทรีย์วัตถุพี่น้องมันจะเกิด ให้ ความร้วนสู้อีกขี้กระเดียนจะมากินครับพุ่น ขี้เดียนจะมาขวดกินครับนี่ครับมันจะขวดขี้กระเดียนเลยพี่น้อง ขี้เดียนนี่ครับ คือดินเขามีคุณภาพครับ ก็คือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยพี่น้อง นี่ครับ ยอดเดินสวยพี่น้อง ตอนนี้ก็ปีครึ่งครับ เข้าหน้าฝนใส่ขึ้นว่าสิงามตอนนี้ก็สูงร้อย ตอนนี้ก็ร้อยกว่าเมตรเออร้อยเมตร เมตรเจ็ดสิบเมตรห้าสิบ ตอนนี้เมตรห้าสิบพี่น้องนี่ครับ สวยงามแต่กิ่งก้านสาขาใบงามครับพี่น้อง ใบเขียวเข้มดีครับ นี่ครับ นี่ครับการทางเห็ดทุเรียนภาคอีสานเฮานี่ยาขาด ฮอร์โมนทางใบครับ ทางดินก็ให้ปกติไปแต่ว่า ทางใบยาขาดกับยากันล่ายาฆ่าแมลงนี่ ขาดบ่ได้ยาฆ่าแมลงครับ พวกยาพวกขาเพียไฟไล่แดงครับ ไล่แดงที่มาดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ อยู่ใบพี่น้อง ผมใส่พอดครับ อันอะบาเมตินมันมันแห้งไปมันสิใบใหม่เลยใส่คาโบซันแฟน นะครับ นี่ครับยอดเดินสวยอันเฮาซีดแล้วยอดสิเดินครับพี่น้อง ต้นนี้คือกันครับ ต้นนี้ว่ามันสิตาย รอดพี่น้อง ทุเรียนอยู่นี่ต้องเฮ็ดโคกหมดครับ ผมเฮ็ดโคกเอาสร้างดินมาลงโคกต้นนี้คือกันครับ ไม่ไม่เป็นลูกกุ้งแห้งครับนี่มันนี้ยอดเดินแล้วพี่น้องครับ ว่าหาว่า อากาศหนาวครับพี่น้อง ตามมาครับ ตอนนี้ก็งามพี่น้อง ยอดสวยครับ ยอดกำลังเดินดีครับ ขี้ไก่แก่พี่น้อง ขี้งัวบ่ค่อยใส่ดอกอย่ามันเป็นเชื้อรา แต่ว่าอย่าขาดยากระล่างนะ ก็อยากทำแมลงผสมกันฉีด สิบมื้อที่หนึ่งก็ได้ผู้ใดบ่มีเวลา นี่ครับสวยงามครับ มาเบิ่งงูซันคิงครับ งูซันคิงเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นปลูกได้เฮาก็ปลูกได้กันพี่น้อง นี่ครับงูซันคิง งูซันคิงปลูกได้หกเจ็ดเดือนเลยพี่น้อง อันเดือนพฤษภา ที่เป็นขวบปีพฤษภามิถุนาที่ขวบปีครับต้นนี้ก็ ต้นใหญ่แล้วครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะครับกำได้แล้ว ได้มาต้นซ้ำนี่นะครับได้มาต้นน้อยๆซ้ำนี่ สองร้อยพี่น้องแพงหลายบัดนี้ได้ซ้ำนี่แล้วถือว่ามันพี่น้องผมมีกำลังใจสู้ต่อ นี่ครับ ตามมามาเบิ่งก้านยาวพี่น้อง ก้านยาวก็ปลูกงามเหมือนกัน นี่ครับก้านยาว นี่ครับ ยอดกำลังเดินเลยครับเนี่ย เพิ่งให้น้ำได้อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับยอดเดินนะครับ นี่แหละครับก้านยาว งามบ่พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดสวนอยู่นี่หกจะน้อยพี่น้องผม ทิ่มเศษหญ้าเศษใบไม้ใบไร ที่โค่นครับเต็มเลยครับเพราะว่าให้ความชุ่มชื้นครับ นี่ครับความชุ่มชื้นคือ อัน ขี้กระเดียนก็จะมาขึ้นมากินกินแล้วเขาก็ขี้ออกนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้งามครับสวยตัวนี้สวย ยอดแดงครึ่งพี่น้องขึ้นยอดไม้แดงครึ่งใบก็โอ้ พอใจครับ เทคนิคง่ายๆพี่น้องน้ำอย่าขาด ยาก็อย่าขาดยากะล่ายาฆ่าแมลง นี่ครับปุ๋ยทางใบก็ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าสามตัวเลย อันหาได้ ปุ๋ยเกล็ดก็ ผมใส่ปุ๋ยยี่สิบยี่สิบยี่สิบครับนี่ครับผสมน้ำ ฉีดผสมกันครับ เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุเรียนมหาสารคามนะครับ ต้นใหญ่พี่น้อง นะครับพูดอะ ต้นใหญ่แล้วครับ ของช่องเกษตรหมูพอเพียงครับ นี่ครับตอนนี้ส้มโอครับพี่น้อง สวนส้มโอตอนนี้ส้มโอช่วงเดือนช่วงอาทิตย์ก้อนกัก กักน้ำพี่น้องแถมก่อน อยากให้สูตรส้มโอครับตัวนี้ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาครับกักน้ำได้สองอาทิตย์แล้วมาเปิดตาดอกครับ เปิดตาดอกคือ ขึ้นน้ำพี่น้องมันเขาจะขึ้นน้ำปั๊บเขาจะออกดอกครับ นี่นะครับมีแต่ดอกเลยครับส้มโอครับใครมีสวนส้มโอก็เฮ็ดสูตรนี้ได้พี่น้องเด้อแถม ความรู้เล็กๆน้อยๆนี่ครับ กักน้ำได้สองอาทิตย์ ใบเขาจะเริ่มร่วงพอร่วงแล้วก็เฮามาขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำอย่างหนักพี่น้อง ส้มโออยู่นี่สิแท่งดอกครับ สิแท่งดอกออกเบิดเลยครับ นี่คือการบังคับส้มโอนอกฤดูพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เขาจะออกดอกเบิดต้นเลยหน่วยเขาสิดกเลยเป็นร้อยๆหน่วยพี่น้อง นี่คือการบังคับส้มโอทำส้มโอส้มโอนอกฤดูพี่น้อง บักนาวคือกันครับพืชตระกูลส้มทุกอย่างนี่ครับ นี่ครับกำลังแทงยอดเต็มเลยครับนี่ครับนี่ครับ เพราะว่า เฮากักน้ำมาสองอาทิตย์ใบเขาจะเริ่มร่วงนี่ครับใบร่วงครับ ใบเขาร่วงประมาณนี้ร่วงสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พอร่วงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเฮาก็ขึ้นน้ำเลย พอขึ้นน้ำเสร็จปั๊บดอกเขาสิออกพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกเขาสิออกครับ นี่ครับตาดอกนี่ครับนี่ นี่ครับมันจะดอกครับนี่ครับ ดอกเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับดอก บักนาวกันพี่น้องเฮ็ดสูตรเดียวกันแหละครับใครมีสวนบักนาวสวนส้มโอก็เฮ็ดสูตรเดียวกันนะครับเนาะ เอาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์นะครับเด้อจากช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีครับ